สวัสดีค่ะแม่แตนใจเกินร้อยเด้อค่ะ นี่ก็มาลำอยู่ อำเภอส่องดาว แล้วก็เทิงฝน เทิงฝนเทิงลม มีอุปสรรคทุกอย่างเลยค่ะหมอลำอยู่มาเบิ่งเบื้องหลังของหมอลำนี่ก็เบิ่งเด็กน้อยก็เฮ็ดเวที ม้างเวทีตากฝน แม่แตนก็ลุกตั้งแต่ตีสี่พู้นนึ่งข้าวนึ่งข้าวเราก็แล้ว นึ่งข้าวไว้ท่าลูกๆกินแล้วก็ทอดไก่ให้เขาค่ะ ทอดไก่ให้เขาใส่ห่อข้าวห่อหยังไปกินนำทาง แต่ว่าก็ซั่วสิแล้วก็สิสวยเติบอยู่เพราะว่าเราก็เลิก จริงๆเพิ่นก็ว่าให้เล่นสอดแจ้งพู้นล่ะมันก็ฝนตกก็เลยได้เลิก ตีสี่ก็มาเต้ยลาก็ โดนเติบอยู่ เบื้องหลังของหมอลำก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะลำบากซั่วสิได้เงินเพิ่นโอ๊ยจิแม่นยากหลาย เห็นบ่ลักก็คันอยากได้เงินถ้าอยากหาเงินอยากได้ อยากได้ของคนบ่มีบ่พอ มื้อนี้ก็ดีดีอยู่พี่น้องแต่หัวค่ำเพิ่นก็มีเฮ็ดกับข้าวมาให้แหน่เสริมกันไป แม่ก็เฮ็ดแกง เห็ด ต้มยำไก่แล้วก็มีแม่อยู่แถวนี้ล่ะเพิ่นก็แกงหน่อไม้มาให้หม้อบักใหญ่หนึ่งเดึกมายังไปทอดไก่ให้กินอีกอยู่ ตำบักหุ่ง เพิ่นก็เอาบักเขือเทศมาให้บักหุ่งมาให้บักนาวมาให้ พี่น้องทางที่เพิ่นก็ดีดี เป็นตานั่นเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นก็ออกมาเบิ่งตลอดจักว่าเอาหยังมาให้เราแหน่พอได้สู่ลูกสู่เต้ากินก็เอามาก็เฮ็ดสู่เขากินทุกอย่าง บ่ได้ว่าเอาไว้หั้นไว้นี่เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินเบิดเลย ก็เทิงทอดปลาทอดหยังเนาะคนมันหลายเนาะคนเกือบสองร้อยพู้นค่ะเฮ็ดหยังกินก็บ่พอ นึ่งข้าวมื้อนี้มาข้าว ถุงปุ๋ยหนึ่งนึ่งเบิด มื้อคืน ไอ้นนท์ว่ายังได้มานึ่งอีกอยู่เดะแม่ว่าซั้นว่าแต่หัวค่ำก็นึ่งหลายแล้ว มื้อคืนนี่ช่วงตีสองนี่ไอ้นนท์เลาว่าได้มานึ่งข้าวให้เขากินอีกอยู่ เพราะว่าเพราะว่าคนมันหลาย แล้วก็แม่ก็มาอยู่ร้านพระก็พยายามมาเฝ้าร้านพระให้ลูก ยามจั่งใดจั่งหนึ่งมันก็ของเราก็หลายคนมันก็ รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะจักว่าสิจั่งใดกับเราจั่งซี้นะ แต่ว่าเว้าพื้นมาแม่แม่แม่เพิ่นทางที่ดีคักอยู่ให้ยอมรับดีอีหลี เขาเจ้าก็มีผักหวานมีเห็ดมีหยังมาให้ค่ะ พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นหาง่ายหาเงิน คนอยากได้หาจั่งซี้แหละมาเบิ่งโลดเบื้องหลังของหมอลำใจเกินร้อยทุกคณะก็ต้องเป็นจั่งซี้คันเจอฝนพี่น้อง ลำบากเบิด ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ความอยากได้มันก็ ก็จำเป็นก็ต้องเฮ็ด นั่นน่ะคันซั้นแม่แตน คนพวกแม่แตนแพนเงินเดะ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่อยากนั่นปานใดบ่อยากซื้อหยังหยังปานใดเสียแพงไว้ ยามฉุกเฉินมาก็พอได้จับ หาลูกหาบ่ได้ก็พอได้เอาออกมาพู้นน่ะเบิ่งเวทีโลดฝนก็ตกสะสะอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็ม้างคือเหลือโตนลูก พู้นน่ะเหลือโตนลูกน้องที่เขาเฮ็ดเวทีตากม้างเวทีตากฝนแล้วนี่เปียกเป็นยอดเป็นแยดอยู่ แต่เหลือโตนคักคือหยังนี่ เขาลงมานี่ก็สิได้เอายาให้เขาเพราะว่า มียามียาพารามีหยังให้เขากินอยู่จ้า หาย้านเด็กน้อยมันไข้มันหนาวเทิงฝน ยามกลางวันก็พันแดดยามกลางคืนก็พันฝนตก จักว่าจั่งใด ฟ้าฝนก็ได้ มันก็สิเจอไปจั่งซี้ทุกคณะล่ะคันเพิ่นออกก็ได้หวาก็บ่เจอแต่เราดอกทุกคนเพิ่นก็เจออยู่ หลาย เด็กน้อยคอนวอยก็บ่หลายเดะพี่น้องซั่วสิแล้ว มีทีมละห้าคนหกคนหนึ่ง แต่ว่าเขาก็ช่วยกันอยู่ มันยากมันฝนตกจั่งซี้มันก็ต้องช่วยกัน มื้อนี้หั้นเดินทางไกลพร้อมเดะพี่น้องเอ้ยไปสุรินทร์พู้น ยามใดสิฮอดบุ ไปนำทางนำหยังจั่งซี้ก็จักสิเป็นจั่งใด ฝนก็ตก ทางบ้านเราตกบ่พี่น้องเอ้ยทางพู้นฝนตกบ่ทางพี้คือตกตกอยู่เบิดคืนแต่ว่าก็บ่แรงเราก็มาแรงช่วงนี้ล่ะช่วงเขาม้างเวทีนี่ล่ะ ตะเว็นก็พวมสิขึ้นแล้ว สวยคักแล้วบุนี่ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อแม่แตนไปเบิ่งอันทางครัวนำลูกอีกเทื่อหนึ่งก่อน ค่ะสวัสดีค่ะ เอาหมอเมียเลย